นะอัจฉริยะเปิดเดชากระทืบซ้ำนะครับมันเป็นนโยบายของเราสองคนอยู่แล้ว <laughs> ว่าแล้วก็เป็นไงจุกรู จุกรูนะครับบุหลันเนี่ยบุหลันแอดมินเพจทนายษิทราเนี่ย นะนะครับก็ไปเขียนแต่งนิยายไอ้ผมกับอัจฉริยะสองคน นะครับหาว่าผมไปฟ้องคดีจ่าโอผิดศาลนะเป็นความเท็จทั้งสิ้นนะ นะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับคดีจ่าโอที่ผมรับทำคดีเนี่ยนะครับ นะไม่ได้ฟ้องผิดศาล นะครับอยู่ในอำนาจศาลนะเป็นเรื่องโกหกตอ นะครับ ผม นะอยากจะฝากนางบุหลันเนี่ย ซึ่งเป็นชื่อปลอมไม่รู้ว่าจริงๆมันชื่ออะไรเนี่ย มันเป็นคนที่ตอแหลที่สุดเลยแอดมินเพจทนายษิทราเนี่ย นะแอดมินเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนอะไรเนี่ยโคตรตอแหลเลยหาว่าผมฟ้องคดีผิดศาล พูดหยาบๆนะครับนางตอแหลบุหลันเองไปเอาหลักฐานมาว่าผมฟ้องผิดฐานผิดศาลนะ คดีจ่าโอนะครับ ไม่ได้ฟ้องผิดศาลนะครับอยู่ในอำนาจของศาล นะเพราะฉะนั้นทนายดังๆทั้งหลายเนี่ย พยายามอย่ากระล่อนปิ้นป้อน อย่านำอย่า อย่าตอแหลอย่าโกหกหลอกลวงประชาชนคดีคดีจ่าโอที่เอาไปเที่ยวด่าผมผมไม่ได้ฟ้องผิดศาล นะคุณไปเอาหลักฐานมาว่าผมฟ้องผิดศาล ด้วยมัญญาทนายความเป็นความลับของลูกความผมไม่สามารถเอามาเปิดเผยได้ เพราะผมมันเป็นทนายไม่ใช่โจร นะครับ เข้าใจไหมจะเอาความลับลูกความมาเปิดเผยไม่ได้คดีจ่าโอคดีจ่าโอนะฟ้องถูกศาลครับ มีการไต่สวนมูลฟ้องมีการพิจารณาคดีมีอัยการเข้ามาว่าความ นะ อัยการก็เป็นอัยการคนดังด้วย นะครับนะอัยการคนดังด้วยในคดีที่สู้กับผมนะสืบพยานตั้งไม่รู้กี่ปากเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากไปยังทนายดังๆทั้งหลาย นะครับเช่นทนายเจมส์ทนายษิทราหรือณัฐวุฒิชื่อสมัยเยาวชน แต่มีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างเลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นษิทรา <laughs> เดี๋ยวเขาจำได้ เบี้ยบังเกิด อย่าพยายามนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะผมไม่ฟ้องคุณหมิ่นประมาทอะไรแล้วครับกระจอกครับเสียเวลาครับ นะนะแซะกันไปแซะกันมาแล้วก็เสร็จแล้วเอาไปฟ้องศาลพวกกระจอกนะไม่มีนะ นะครับนะคดีจ่าโอไม่ได้ฟ้องผิดศาลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าบิดเบือนข้อเท็จจริง นะอย่าหลอกลวงประชาชนเป็นทนายไม่ใช่โจรนะครับฝากทุกคนไม่ได้ฝากถึงใครแล้วฝากไปมันก็ไม่รับ นะครับเพราะฉะนั้นก็แก้ข้อกล่าวหาก่อนนะครับในวันอาทิตย์สบายๆนะครับ แล้วก็มีบางคนบอกว่า นะอะไรเงี้ยมาพูดเรื่องอะไรของผมพูดเรื่องจริงหมดอะ เรื่องทนายษิทราทนายเจมส์อะไรต่างเป็นเรื่องจริงไม่มีอะไรเรื่องเท็จครับ นะแล้วก็อ่า นายษิทรากับนายเจมส์เนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ วิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะอะไรเขาเป็นตัวละครอยู่ในข่าวผมเป็นนักเล่าข่าวก็สามารถเอามาเล่าข่าวได้ ถ้ามาอยากให้ผมพูดนายเจมส์นายษิทราเนี่ยก็ อย่าออกทีวีอย่าออกสื่อพอมันเป็นข่าวรายการผมมันเป็นรายการวิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังมันก็ต้องเอาข่าวเด่นคดีดังตัวละครมาพูด นะ นายเจมส์เป็นทนายความให้นางนางสาวกะละแม นะครับกำลังเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาเกินจริง เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์วิจารณ์ว่าเขาเขาว่าอะไรเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะไม่มีอะไรเรื่องเท็จครับ นะครับเป็นเรื่องจริงหมด นายษิทราเป็นตัวละครสำคัญในคดีชมพู่ก็ต้องมาพูด อันนี้ขออนุญาตชี้แจงก่อน แล้วก็นางนางบุหลัน นะเอ่ออีตอแหลแอดมินเพจ เอฟ ซี ทนายพาทนายประชาชน มึงวันๆไม่ทำหาแล้วตอแหลอย่างเดียว บอกรายการทนายคลายทุกข์ที่ผมกำลังจัดอยู่เนี่ยเป็นรายการไม่มีสาระอืมแล้วถามว่าไอ้ษิทราเบี้ยบังเกิดเนี่ยไอ้ทนายตั้มษิทราอะไรเนี่ยนั่งรถไปพาเมียไปเที่ยวนี่มีประโยชน์ไหมกับประชาชน นะครับรายการผมมีประโยชน์ครับถ้ารายการผมไม่มีสาระเนี่ย นะครับนะพี่น้องประชาชนจะมาไว้วางใจหนึ่งล้านสามแสนคนเหรอครับมาดู ผมมี เอฟ ซี หนึ่งล้านสามแสนคนษิทรามีอยู่ประมาณหกแสน หอกหักสากกระเบืออย่ามาทะลึ่งตึงตัง นะครับว่าแล้วก็จุกรูนะครับ นะแล้วก็ดูถูก แฟนเพจผมว่าเป็นพวกโง่เง่าเต่าตุน มาหลงเชื่อเดชาไม่มีสาระ โอ้ดูถูกผมไม่เท่าไหร่ดูถูก เอฟ ซี กูอีก โถ่อีตอแหลเอ้ยนะครับเพจมึงมีคนดูสักกี่คนนะ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนมีผู้ติดตามอยู่ สามหมื่น นะนะของผมมีผู้ติดตามอยู่หนึ่งล้านสามแสนคน มันต่างกันเยอะ ระหว่าง ท้องฟ้ากับนรกเลยนะอีบุหลันมึงไปอยู่ในนรกก็เถอะอีหอกหัก นะแหมมาดูถูกหาว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ทนายเดชาเป็นพวกโง่นะโอ้โหมึงฉลาดนะอีหอกหักให้มึงเรียนจบอะไรอะนะชื่อยังใช้ชื่อปลอมเลยคนกระจอก นะฮะเพราะฉะนั้นชี้แจงก่อนนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ ทนายเจมส์นี่บอกว่า เดชาออกทีวีครั้งหลังสุดเมื่อไหร่มึงจะถามทำไมว่ากูจะไปออกทำไมทีวีช่องนี้คนดูตั้งเยอะตั้งแยะเวลาผมพูดอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยการเข้าถึงเนี่ยหรือภาษาฝรั่งเรียกว่า reach ห้าแสน นะครับ reach นะคนดูก็อีกส่วนหนึ่งแสนสองแสน Facebook YouTube อะไรอีกรวมตั้งรวมตั้งหลายแสนและไม่รวมยูทูบเบอร์ช่องหลักๆการเมืองอีก ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ช่องแล้วก็ยังมี Facebook ออกไปพูดครั้งคนฟังเป็นล้าน บางคลิปนี่ไม่รู้กี่ล้านห้าล้านสิบล้าน แล้วผมจะไปออกทีวีเพื่ออะไรทีวีบางช่องคนดูยังหลักหมื่นเลยทีวีที่มีคนดูหลักล้านต่อครั้งนะมีน้อยช่องมากและแค่บางรายการเท่านั้นรายการผมคนดูมากกว่าทีวีอีกแล้วผมจะไปออกทีวีทำไม นะครับนะนี่ตอบข้อซักถามนะเขาไปด่าผมนะโพสต์ เออเพราะรายการผมคนดูเยอะอยู่แล้วนี่ไม่ทำไรเลยเนี่ยหน้าม้าผมมาแล้วเนี่ย Facebook สามพันแปด นะ TikTok มาแล้วร้อยกว่า นะนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็อะไร ยูทูบ YouTube สองสามพันแล้วนะก็อย่างนี้ก็หมื่นแล้วแล้วแป๊บเดียวนี่ดูพร้อมกันนะเดี๋ยวสักพักก็บานเป็นล้าน นะแล้วสิ่งที่ผมพูดก็สะเทือนพิภพหมดผมสองคนกับยะช่วยกันพูด ผมล้านสามอัจฉริยะกับอีกล้านกว่ารวมแล้วก็สองคนเนี่ย นะเพื่อนซีผมนี่ก็ปาไปเท่าไหร่นะเกือบสามล้านคนแล้วนะแล้วคนดูกระจายกระจายเนี่ยแชร์กันไปช่วยกันแชร์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องไปออกทีวีแล้วจะไปออกทำไม ในประเทศไทยมีคนดูทีวีสักกี่คนคนส่วนใหญ่เขามาอยู่ในยุค ห้าจี อยู่บนมือถือหมดแล้วเพราะฉะนั้นฝากทนายเจมส์ นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปออกทีวี นะส่วนที่ทนายเจมส์เอาคดีความต่างๆของลูกความผมไปไปโพสต์ไปอะไรต่างๆเหล่านั้น นะอันนั้นก็รับผิดชอบกันเอาเองนะครับ นะผมก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย นะครับลูกความผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะนะครับและด้วยเหตุผลด้านมรรยาททนายความผมจะไปเอาคดีความของลูกความผมมาเปิดเผยออก ออกสาธารณะไม่ได้ นะด้วยเหตุผลด้านมรรยาททนายความนะครับแล้วก็มีบางคนบอกว่าจะไปร้องเรียนมรรยาททนายความผมนะ ใครไปร้องเรียนเมื่อไหร่ผมก็ดำเนินคดีเมื่อนั้นเพราะการจัดรายการไม่ใช่การ ว่าความนะนะครับไม่ใช่การกระทำที่อยู่ภายใต้ คดีมรรยาททนายความใครไปร้องเรียนผมผมก็ดำเนินคดี นะครับเพราะผมไม่เกี่ยวนะการจัดรายการนี้ผมไม่ได้ทำในฐานะทนายความเป็นในฐานะสื่อมวลชนทางโซเชียล ที่ผมชี้แจงให้หมดนะครับทุกเรื่องนะ นะผมไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวอะไรต่างๆนะครับ นะครับนะท่านมีพวกผมก็มีพวกมีพ้องเหมือนกันสบายใจได้รายการผมพูดแต่ความจริง นะ เอฟ ซี ผมเนี่ยได้แต่ความจริง ผมไม่ใช่คนตอแหลไม่ทำหน้าทำตาหล่อ ทำเหมือนแบบเข้าวัดเข้าวานะ นะคนเราเนี่ยทำชั่วเนี่ยไว้เยอะแยะเนี่ยเข้าวัดเข้าวาทำบุญมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก นะไม่ไม่ใช่เดินสายทำบุญอะไรต่างๆเนี่ย นะแล้วก็ต้องมาโพสต์ Facebook นะคนก็ทำบุญทำทานก็ไม่ต้องมาโพสต์ Facebook นะครับแล้วก็ นะแล้วก็ถ้าเกิดเราทำชั่วนะเราทำบุญทำทานไงมันก็ลบล้างไม่ได้ เพราะความชั่วมันก็ต้องรับกรรมรับอะไรต่างๆอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ นะครับนะว่ารายการเรามีประโยชน์แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดเป็นเรื่องจริง นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในตัวผม ผมไม่เคยทำผิดกฎหมายศีลธรรม นะครับคนที่ฟ้องผมมีคนเดียวคือนายษิทราเบี้ยบังเกิด นะ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนก็ด่าผมทุกวันครับโกหกตอแหลตัดต่อคลิปใส่ร้ายป้ายสีนะเป็นความเท็จทั้งสิ้น นะเป็นความเท็จแต่สิ่งที่ผมพูดทนายษิทรานี่เป็นเรื่องจริงหมด มีทนายษิทราคนเดียวที่ฟ้องผมไม่มีใครฟ้องผม ไม่มีเขาจะฟ้องผมทำไมผมทำประโยชน์ให้กับสังคมรายการให้ความรู้ทางกฎหมาย นะครับ นะวันนี้ก็มีคนมาปรึกษาหารือกันเยอะนะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องหนี้สิน โดนยึดทรัพย์มาเยอะ ก็ฝากนะครับนะไม่จำเป็นก็อย่าไปค้ำประกงประกันอะไรให้ใคร พอเราไปค้ำประกันแล้วนะพอลูกหนี้เขาไม่จ่าย นะครับเขาก็ต้องมายึดทรัพย์ของเราเราก็ลำบากยึดทรัพย์ไปเสร็จเราก็ไม่มีบ้านอยู่ทะเลาะกับเมียลูกไม่มีที่อยู่ นะครับนะเงินทองเราก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการค้ำประกันพยายามอย่าไปยุ่งสุดท้ายก็โดนยึดทรัพย์พอโดนยึดทรัพย์แล้วก็ถามทำยังไงดีอาจารย์ นะจะไปทำยังไงเราต้องทำใจสินะทำใจให้สงบยอมรับความจริงมันว่าตอนนี้เราไม่ต้องอยู่บ้านแล้วต้องไปอยู่วัดแทน หรือไม่ก็ต้องไปอยู่ข้างถนนเพราะอะไรเพราะเราดันไปพลาดท่าไปแล้ว แต่ถ้าติดตามรายการทนายคลายทุกข์จะบอกนะครับว่าอย่าค้ำประกัน นะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นญาติพี่น้องคนใกล้ชิดอย่าค้ำประกันครับ ตัดญาติไปเลยครับเปลี่ยนนามสกุลเลย อันที่สองอย่าให้เพื่อนยืมเงินพอยืมเสร็จแล้วมันก็ไม่ใช้โกง ไปประจานมันมันก็แจ้งความจับหาว่าเราไปประจานมันแบบทวงหนี้นะคนพวกนี้ก็เนรคุณเพราะนั้นอย่าให้คนยืม สามอย่าไปกู้เงินแทนคนอื่น นะครับอย่าไปออกรถแทนพูดทุกวัน ปากจะไปถึง รูหูนะ นะแต่ไอ้พวก เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน เอฟ ซี ทนายตั้ม ก็ไปด่าหาว่าผมเป็นคนปากเบี้ยวปากห้อย นะนั่งด่าวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะผมก็เตือนลูกเพจผมทุกวัน นะครับ อย่าไปออกรถแทนเพื่อนอย่าค้ำประกันอย่ากู้เงินเนี่ยเตือนตลอดนะ อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆแชร์ลูกโซ่เอ้ยอะไรเอ้ยตามเนี่ยเตือนทุกวัน นะคนแปลกหน้าก็อย่าไปยุ่งบางคนทักเข้ามารูปร่างหน้าตาสวยงามที่ไหนได้เอาภาพคนอื่นมามาหลอกเอาเงินเอาทอง สอนทุกวันครับรายการทนายคลายทุกข์ให้ความรู้ทางกฎหมาย นะครับวันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับเรื่องคดีความที่จังหวัดตราด เห็นไหมร้อยเวรมารับแจ้งความมีคุณลุงเอาโฉนดไปไงประกันตัวลูกหลานทำไปทำมาร้อยเวรดันไปปลอมลายเซ็น นะครับแล้วเอาไปจำนองกับ นายกเทศมนตรี นะครับ นะแล้วเสร็จแล้วก็ทำไปทำมาก็โดนฟ้อง เจ้าของโฉนดลุงก็งงอะไรวะ เอาโฉนดไปประกันตัวลูกหลานกับตำรวจทำไปทำมาโฉนดไม่คืนอ้าวดันกลายเป็นหนี้ และมีเจ้าหนี้มาฟ้องว่าไม่ได้จ่ายหนี้จำนองนะถามไปถามมากลายเป็นตำรวจไปปลอมลายเซ็น พอตำรวจไปปลอมลายเซ็นแล้วไอ้นายกเทศมนตรีคนหนึ่งรับจำนองมันรับจำนองได้ยังไงนะ กฎหมายจำนองเขาบอกอะไรคนที่จะเอาทรัพย์มาจำนองได้ต้องเป็นเจ้าของที่แท้จริงกฎหมายเขียนสั้นๆก็ไอ้ในเมื่อไอ้ตำรวจเนี่ย ปลอมหนังสือมอบอำนาจไป นะโดยเจ้าของที่แท้จริงเขาไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วเสร็จแล้วเอาไปจดจำนองเจ้าพนักงานที่ดิน ก็รับจดจำนองไปได้ยังไงก็ไม่ทราบ นะครับ สัญญาจำนองไม่เกิดนะครับเพราะว่าอะไรเจ้าของที่เจ้าของที่แท้จริงเขาไม่ได้รู้เห็นด้วย เพราะฉะนั้นไอ้นายกเทศมนตรีอะไรเนี่ย เองเนี่ยต้องคืนโฉนด นะครับเองต้องคืนโฉนด นะครับเพราะนิติกรรมอะไรมันไม่ได้เกิดเลย มันไม่มีนิติกรรมอะไรเกิดเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มันไม่มีนิติกรรมอะไรเกิดเลย ทุกอย่างที่ทำไปมันก็ต้องไปแหละ นะ มันมันบังคับใช้อะไรไม่ได้หลักกฎหมายผู้ประจาภาษาชาวบ้านคือก็ไอ้ร้อยเวรดันปลอมลายเซ็นเจ้าของโฉนดคุณปู่อายุเจ็ดสิบกว่า นะครับแล้วก็ไป จำนองกับนายกเทศมนตรีไม่รู้เป็นนายทุนเงินกู้หรือเปล่ามันก็ต้องคืนเขาไป นะครับมันไม่มีผลตามกฎหมายและคำพิพากษาฎีกาตัดสินเยอะแยะมากมายอันนี้ให้ความรู้เลยนะเพราะไม่ใช่ลายมือของเรา นะเราไม่ได้ไปทำนิติกรรมสัญญาอะไรมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีนิติสัมพันธ์ก็คือไม่เกิดผลบังคับตามกฎหมายนี่ผู้ภาษาษากฎหมายนี่ให้ความรู้นะ นะอีบุหลัน อีตอแหลนี่นะบอกว่ารายการกูไม่มีสาระอีหอกหักสากกระเบือมึงมี มึงมีสาระอะไรนะวันๆน่ะนั่งแต่งนิยายใส่ร้ายชาวบ้านครับความจริงไม่มีเลยอีตอแหล เนี่ยแอดมินเพจทนายตั้มเนี่ยดูตอแหล รายการให้ความรู้เนี่ยเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยความรู้ล้วนๆแล้วมาจากประสบการณ์สามสิบหกปี นะครับ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเห็นบอกวันจันทร์เนี่ยผู้กำกับสภ.เมืองตากจะทำการไถ่ถอนจำนองแล้วก็เอาโฉนดมาคืนคุณลุงและไอ้ตำรวจนี่นะประชาชนเขาไว้วางใจ นะเขาเดือดร้อน นะหลานเขาเป็นผู้ต้องหาเอาโฉนดไปอ่าประกันตัวเอาดันเสือก ทำชั่วสิไอ้ตำรวจคนนี้ ร้อยตำรวจเอกเนี่ย นะโอ้โห ชั่วชิบหายเลยเป็นตำรวจคนเขาเดือดร้อนมึงไปซ้ำเติมเขา นะครับ กูขออนุญาตด่าหนักๆเลยตำรวจที่ชั่วมาก ผมเนี่ยเป็นคนเชียร์ตำรวจทุกโรงพักนะแต่ถ้าแม่งชั่วขนาดนี้นะโอ้ นะเชียร์ไม่ไหวต้องด่าอย่างเดียว ชั่วจริงๆอ่ะ พวกพวกเขาเรียกว่าตำรวจสามชอ ก็คืออะไรชั่วชัดๆเรียกตำรวจสามชอชั่วจริงๆ